สวัสดีครับ ไรท์สาระกับครูแว่น สาระดีๆที่ไม่ไร้สาระ เพราะไร้มันเป็นภาษาอังกฤษ แปลว่าถูกต้องนะ สโลแกนแม่งเปลี่ยนทุกวัน <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ รายการของผมรายการไรท์สาระ คือรายการขายสินค้าครับ เป็น performance clip นำเสนอการใช้งานนะครับ ส่วนเรื่องราคงราคาอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ นั่นเป็นราคาต่ำที่สุดแล้วที่ผมจะทำได้บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้ามาที่หน้าร้านก็อีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าโทรแจ้งผมมาก่อนนะครับ ก็จะขายให้ในราคาที่ลงไว้ในนี้ครับ นะ ต้องเข้าใจกันหน่อย ของบางอย่างมันมีค่าเช่าที่นะครับ ของบางอย่างก็ขายได้ ก็แล้วแต่ครับ ทางร้านก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากได้ส่วนลดหรือราคาที่ขายตามนี้ ราคาต่ำที่สุดที่ผมจะขายได้ในโลกออนไลน์ ผมก็จะขายให้เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องติดต่อผมเข้ามาก่อนนะครับ เพราะว่าไปที่หน้าร้านไม่มีใครตัดสินใจให้ได้ครับ มีผมคนเดียว โอเคไหม อ่ะ มากันต่อครับผม คราวที่แล้วเราพูดเรื่อง Zippo ไปแล้วนะครับ เพื่อจะบอกว่าที่ร้านเราก็มีขายนะ คนที่ซื้อ Zippo ไปก็อย่าลืมซื้อน้ำมันถ่านไส้ไปใช้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ขาดของก็เราก็มี supply ให้ตลอดครับ อ่ะ ตอนที่แล้วอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ เลยรีบๆ ตอนนี้ดึงไปประวัติมาให้นะครับ Zippo Manufacturing Company นี่ เป็นบริษัท Lighter Manufacturer ค้นพบเมื่อปี หนึ่งเก้าสามแปด ก่อตั้งนะ แปดสิบแปด ปีที่แล้ว คิดดูสมัยนั้นสงครามโลก ครั้งที่ไหนไม่รู้เว้ย <laughs> Manufacturer by American Zippo Manufacturing Company นะ ว่าไปนะครับ ผลิตสินค้าออกมาประมาณ ห้าร้อย million unit ละ โอ้โห เยอะไหม ห้าร้อย เออ ห้าร้อย million ก็เยอะนะครับ เขาทำมาตั้งนานแล้วว่า ทำมาตั้งแต่ยุคสงครามโลก เอ่อ operate in land in Niagara Falls น้ำตกไนกาลาอะไรเนี่ย ไนกาลา ออนตาริโอ แคนาดา ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ โอเค สาระสำคัญของมันก็คือ ไฟแช็ก Zippo ที่คุณเห็นมันเป็นทองเหลืองนะ ตัวข้างนอกโอเคไหมอ่า มันคือเอาทองเหลืองมาแล้วก็มาทำผิวให้มันเป็นโลหะ มันมีที่มันเป็นเงินก็มีครับ เออ ก็ เลือกเลือกดูได้เห็นเงินเงินเอ๊ะมันไม่ใช่สแตนเลสนะมันเป็นทองเหลืองครับมันผลิตขึ้นรูปมาจากอย่างนั้น นะแล้วก็เป็นไฟแช็กที่จุดแล้วไม่ดับ วิธีคือโดนลมนิดๆไม่ดับเพราะว่าอะไร มันมี น้ำมันที่ระเหยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีช่องในการเติมอากาศเข้าไปด้านข้างไอ้รูไอ้รูเล็กๆของมันนะแต่มันจะดับเมื่อเราปิดออกซิเจนหมดมันก็ไฟก็ไม่ติดแล้วครับหลักการทำงานของไฟคือ น้ำมัน ความร้อน ออกซิเจนสามอย่างนี้องค์ประกอบของสามเหลี่ยมไฟเอาออกอย่างใดอย่างหนึ่งไฟจะไม่ติด โอเคไหม มีน้ำมันมีความร้อนแต่ในนั้นมีแต่ไนโตรเจนมันก็ไม่ติดไฟ มีออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีน้ำมันมารอแล้วแต่แม่งอยู่ในที่เย็นยังไงก็ไม่ติดไฟครับ โอเคไหมมันคือสามเหลี่ยมไฟเนาะ เพื่อนๆก็เล่าให้ฟังครับเป็นความรู้สนุกสนุกนะครับทีนี้เขาลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Zippo ใครน้อยคนจะเคยเข้าไปครับอ่ะผมทำทางเข้าไว้ให้ละ zippo dot com ใครสนใจก็เข้าไปดูสินค้าของเขาได้ครับส่วนลายที่มีที่ร้านก็จะมีแค่บางลายนะครับไม่ได้มีครบเหมือนเขาจะมีหมุนเวียนมาเรื่อยๆครับที่ร้านเราก็มีตู้อยู่สองตู้นะครับตู้ตู้ละเก้าสิบหกชิ้นนะครับ สองตู้ก็เท่าไหร่วะหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองชิ้นประมาณนั้น นะสนใจก็ ลองแวะเวียนมาดูได้นะครับที่ร้านเราก็มี นะหรือใครสนใจยังไงอยากได้ Zippo ก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วก็ทำราคาไปให้ นะเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะซื้ออยู่จากต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะมาอะไรอย่างนี้แต่วันนี้เราไม่ได้พูดเรื่อง Zippo ครับ เราพูดเรื่อง supply ของมัน supply คืออะไรวะพี่ภาพมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับกันน่าเบื่อจากฟังเสียงผมอย่างเดียวผมก็จะพูดเล่าไปเรื่อยๆ นะเหมาะสำหรับ คนทำสวนทำไร่ <laughs> ว่างๆไม่รู้จะฟังใครฟังมึงนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยดูๆไปนะครับ อ่ะ ไฟแช็ก Zippo มันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องเปลี่ยนมันนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนถ่านกับไส้ ถ่านเปลี่ยนเมื่อไหร่เปลี่ยนเมื่อเตะไฟไม่ติดอ่ะจุดๆแล้วไฟมันมันไม่แช็กอ่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนถ่านถ่านนี่เขาจะเรียกว่า flint อ่า ในหนึ่งแพ็คมันก็จะมีอยู่หกอันนะครับ flint ส่วนของ wick คือไส้ไส้นี่ใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะซึมน้ำมันไปเรื่อยๆพร้อมกับสารละลายที่มันเหนียวๆถ้าเราใช้น้ำมัน Zippo ไส้จะเสื่อมช้าครับ ช้ามาก เราจะหยดน้ำมันเข้าไปที่ข้างหลังแล้วก็ใช้เรยอนมันก็จะเก็บ เอ่อเก็บน้ำมันเอาไว้นะครับเพื่อให้มันไปติดอยู่กับ wick นั่นเอง wick มันก็จะพา น้ำมันขึ้นไปข้างบนไปเป็นไอระเหยครับแล้วก็เตะไฟใส่แล้วก็องค์ประกอบครบไหมมีน้ำมันไอระเหยมีไฟมีออกซิเจนด้านบนไฟก็จะติดขึ้นมาครับ อืมแต่ถ้าเป็นรูปทรง body อย่างนี้อย่าเสือกไปกดให้มันติดนะฮะมันจะดับไม่ได้ <laughs> คุณต้องอุดหัวอุดรูมันทั้งหมดให้อากาศมันหยุด เท่านั้นเองครับมันถึงจะหยุดมันถึงจะหยุดไหม้เพราะนั้นต้องใส่ใน body ทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดเดี๋ยวเพื่อนดับมันไม่เป็นอีก นะ อ่ะทีนี้เราจะทำยังไงเราจะเปลี่ยนถ่าน แล้วก็ไส้นะครับอันนี้ผมก็หยิบ body ของ Zippo มา หยิบถ่านมานะครับข้างหลังถ่านข้างหลังแพ็คมันจะมีวิธีทำให้คุณนะครับเหมือนของญี่ปุ่นเลยของญี่ปุ่นมันก็จะมีวิธีการใช่ไหมของอเมริกันก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องพูดมากฮะดูตามรูปทำตามรูปฮะแต่ผมจะทำให้ดูครับทำตามรูปนี่แหละ ดูดูไปมันก็จะมีวิธีทำของมันอยู่สำหรับเพื่อนๆเอ้ยซื้อไปจะทำเป็นไหมทำไมไม่ยากครับคุณแค่มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แค่หนึ่งเหรียญครับ ข้างหลังเนี่ยไอ้ตรงใต้ตูดเนี่ยมันจะมีเป็นร่อง หรือคุณจะใช้ไขควงก็ได้แต่ขอให้ปากมันใหญ่เท่านั้นพอให้มันฟิตหน่อยถ้ามันไม่ฟิตมันจะเบี้ยวฮะเวลาบิดไปเนี่ยแล้วก็ไอ้รูไอ้รูที่มันเป็นรูแนวตั้งเนี่ยมันจะเบี้ยวฮะ อะไรที่ฟิตที่สุดเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับผม <laughs> เป๊ะเลยลงไปหมุนได้เป๊ะเลยนะฮะ มันเป็นเกลียวขวานะเราก็ต้องหมุนไปทางซ้ายเกลียวขวาคือเกลียวที่หมุนด้านขวาล็อกนะครับเกลียวซ้ายคือเกลียวที่หมุนด้านซ้ายล็อกอ่า เกลียวขวาคืออะไร ของส่วนใหญ่บนโลกใบนี้แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเกลียวขวาครับ แล้วอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะพี่พัดลมไง พัดลมไม่ฝาครับฝาที่มันล็อกใบอ่ะมันเกลียวซ้าย พอพัดลมมันหมุนไปทางขวา ถ้าใช้เกลียวขวามันจะล็อกไม่แน่นต้องล็อกด้วยเกลียวซ้าย กูไปพัดลมแล้วกลับมา Zippo ก่อน <laughs> ไปเรื่อยฮะผมไปเรื่อยไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเพื่อนไม่หยุดผมไปเรื่อยก็ดึงมันออกมา มันก็จะมีตัวสปริงสปริงเนี่ยมันมีหน้าที่ในการดันถ่านเข้าไปให้ไปให้ไปติดกับไอ้ที่แช็คข้างบนที่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นขีดขีดมันจะมีผิวสัมผัสแล้วก็จะเกิดการเตะไฟขึ้นครับ ตัวสปริงตัวนี้ถ้าใช้นานๆล้าทำยังไง คุณต้องใช้นานมากเลยนะวิธีทำก็คือดึงสปริงให้มันยืดออกมานิดหนึ่ง เด็กๆเคยเล่นไอ้นี่ไหม เล่นหุ่นยนต์หุ่นยนต์มวยปั้มไหมเราก็จะเอาปากกามายืดสปริงเพื่อให้มันแข็งขึ้นคล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน กูแก่ขนาดนี้เลย <laughs> มาเล่นเล่นในหุ่นนั่นนะใช่ไหมเอาสปริงมาแล้วเราดีดปุ๊บแม่ง ไปโคตรลายเพื่อนเลยไอ้หุ่นอีกตัวนึงล้มแล้วก็ล็อกแล้วก็ดีด สามครั้งไม่ออกก็ชนะเอออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนึกตามนะเกิดไม่ทันก็ไม่เป็นไร แต่ข้างในมันก็จะมีถ่านอยู่หนึ่งก้อนที่เขาติดมานะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปในรังเพลิงเวลาใส่กลับแล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ดันเกลียวหมุนหมุนหมุนให้สุดนะพอหมุนสุดปุ๊บทำไงต่อ หมุนอีกกิ๊กหนึ่งฮะกิ๊กหนึ่งอะไรวะพี่กิ๊กหนึ่ง กิ๊กหนึ่งก็หมุนไปอีกสัก สิบองศานิดนึงอ่ะให้มันบิดเข้าไปนิดนึงสิบองศานะสิบองศาประมาณนั้นไปวัดดูฮะสิบองศาเท่าไหร่เท่านั้นแหละเพื่อให้มันเกิดการล็อกไม่งั้นเดี๋ยวมันเกลียวมันคลายตัวออกมานะครับ ต่อไปแล้วก็เขาจะเขียนว่า lift to fill lift to fill แปลว่ายกแล้วเติม บางคนอาจจะอัดเข้าไปในรูนี้ก็ก็ก็ได้ฮะแต่ผม อ่านตามคำแนะนำว่างัดมันขึ้นมาแล้วเติมน้ำมันถ้าจะเติมนะแต่ตอนนี้ผมจะเอา เอาไส้ออกมา เราก็ดึงมันออกครับแล้วก็เอาเลยอนออกมานะครับข้างในสุดมันก็จะเป็นไส้แล้วเราก็ดึงไส้ออกมา แค่นั้นเองครับ ปึ๊บนี่ใช้ครีมอย่างเงี้ยจะง่ายหน่อยเพราะว่าเหมาะกับพื้นที่แคบๆเล็กๆมีเครื่องมือในบ้านมองซ้ายมองขวาดูฮะถ้าไม่มีก็เอาอะไรเขี่ยๆออกมาก็ได้ ก็หนีบมันออกมา นี่นั่นคือไส้เห็นไหมถ้าไส้ใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ถ้าไส้เก่าข้างบนมันจะดำครับแล้วข้างล่างมันก็จะยังขาวๆอยู่ วิธีแนะนำเพื่อนๆนะฮะ สำหรับคนที่ เอ่อไส้แข็งแล้ว ไม่อยากเปลี่ยนเลยอะ เออเอาไงดีมีวิธีครับ อ่าอันนี้ผมใส่กลับไปก่อนนะใส่ไปเรื่อยๆย้อนกลับอะแกะมายังไงก็ย้อนกลับไปอย่างนั้น พอยัดไส้ขึ้นไปนะครับเราเราเอาวิธีแรกก่อนถ้าเราอยากให้ อันนี้สำหรับไส้เก่าแล้วกันถ้าเราอยากให้มันใช้งานได้อีกให้คุณดึงไส้ขึ้นมาครับขึ้นมาประมาณสัก สักหนึ่งนิ้วครึ่งหนึ่งนิ้วครึ่งแค่ไหนพี่ หยิบมือขวาขึ้นมา แบมือ ชี้ไปที่นิ้วชี้ตั้งกับปลายนิ้วถึงข้อที่หนึ่งนั่นประมาณหนึ่งนิ้ว ข้อที่สองประมาณสองนิ้ว ข้อที่หนึ่งถึงครึ่งข้อที่สองนั่นคือนิ้วครึ่งดึงมันขึ้นมาเลยครับ แล้วจะเห็นว่าข้างล่างมันก็ยังขาวอยู่เราก็เอาครีมตัดฮะ เท่านั้นเอง ส่วนไส้เราจะดึงสูงอะไรกันแล้วก็ปรับเอานี่คือวิธีประหยัดนะโดยที่ไม่อยากเปลี่ยนใหม่แต่ถ้าไหนๆอยากเปลี่ยนละใช้มานานละเพราะว่าไส้ข้างล่างมันก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้วแหละก็เปลี่ยนซะ มันเสื่อมสภาพได้ยังไงวะพี่ ถ้าเขาใช้น้ำมัน Zippo การเผาไหม้มันดีเขม่าหรือของเสียที่มันเหลือมันจะมันจะถูกดูดแล้วเอาไปเผาทั้งหมดครับแต่ถ้าเป็น น้ำมันจากค่ายอื่นนะครับน้ำมันจากค่ายอื่นเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อการชะล้างนะครับเอา Zippo ไปชะล้างไหมล้างกาวล้างอะไรไหม ไม่ไหวมั้งกระป๋องก็แม่งหลายตังค์ <laughs> พวกนั้นก็จะมีสารสารละลายสารละลายอย่างอื่นครับที่เหมาะสำหรับการซักซักล้างเออมันก็จะเป็นคราบเหนียวๆติดอยู่ฮะ เท่านั้นเองไส้มันก็จะเสื่อมเร็วหน่อยแต่เปลี่ยนไส้ก็ไม่กี่บาทครับก็ลองชั่งน้ำหนักดูแต่น้ำมันรอนสันเฮ้ยน้ำมัน Zippo มันก็หอมดีนะครับแต่ว่าผู้ผลิตเขาก็แนะนำให้ใช้น้ำมัน Zippo เพราะว่าการเผาไหม้มันก็จะดีครับ แล้วก็ไอ้ส่วนของเลยอนมันก็จะไม่เน่าเร็ว ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าใครเปลี่ยนไม่เป็นทำไม่เป็นก็ดูคู่มือข้างหลังนะครับ หรือดูตามที่ผมแนะนำให้ก็ได้ ส่วนใครสนใจจะซื้อจะหายังไงรายละเอียดอยู่ด้านล่างผมทำไว้ให้คุณละ วันนี้ก็วิธีเปลี่ยนน้ำมัน เอ้ยวิธีเปลี่ยนถ่านไส้เนาะ แล้วก็เทค ทริคในการเติมน้ำมันก็ lift to fill งัดขึ้นมาแล้วบีบเข้าไปประมาณสามวิหนึ่ง นับอย่างนี้ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม พอ นะครับ ไม่ต้องให้มันท่วมเดี๋ยวมันเลอะกางเกง ไอ้น้ำมันพวกนี้มันกัดกางเกงได้ด้วยนะครับเผื่อกัดผิวเดี๋ยวมันจะคันเอา สนใจก็ลองติดต่อมาได้ครับที่ร้านเรามีขาย ขอบคุณมากครับ